พี่บัวบานหาใครอะ
หาสายป่าน
สายป่านอยู่ไหนอะ
สายป่านอยู่ไหนไม่รู้สายป่านเข้าไปในป่า
อ่ะลองเรียกเรียกสายป่าน
สายป่านไม่รู้อยู่ไหน
เรียกสายป่านสายป่าน อยู่ไหน
สายป่านอยู่ไหนไม่รู้กลัวสายป่านหลงป่า
นั่งเลย <laughs> ไอบอกให้ยก
สมาธิกลางป่าไปเลยหนึ่ง
ใช่ไหม บอกทารีน่ากรีดส่งแอนนาพี่แม่แอนนาอยู่จำแม่แอนนาได้ไหมเออเขาบอกให้ทารีน่าแบบ
รอบวินาทีเนี้ยใครจะได้มงก็มงไปเถอะ
คนไหนนึกสนุก
ไปค่ะสาวๆไปค่ะเลยค่ะไปค่ะอ้าวอยู่ไหนวะ หน้ามันอยู่ไหนวะ อ่า ไม่เห็นเรา อ่า เออ ผิวสุด เอออ่า